เทยไทยก็เข้าครัว ทำแกงส้มจ้า สวัสดีค่ะ ตามคำเรียกร้องของลูกชายหลายคน กระเทยไทยก็เข้าครัวก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้จะทำแกงส้มผักรวม แม่ขอช้อนคันหนึ่ง น้ำก็ตั้งน้ำให้เดือดนะในหม้อ ไปซีเรียสทำกินเอง เดือดจัดเดือดไม่จัดช่างมันอ่ะดูเอา เราได้พริกแกงนะโขลกเราเรียกปั่นเลย ปั่นกับเนื้อปลาทู ถ้าเปิดไม่ออกซะแม่ง อ่ะ ใส่เข้าไปเลย ว่าเผ็ดว่ะ พริกแกง10 บาท อ่ะใส่ไปแช่น้ำล้างนะคะคุณแม่ มีลูกมือดีอย่างเงี้ยแหละ หลังจากนั้นก็ช้อนนี้เดี๋ยวเอาไว้ตักน้ำตาลปี๊บ ใส่ผักไปเลยจะล้นหม้อบอกก็ไม่รู้เนี่ยถ้าล้นต้องเปลี่ยนหม้อเนี่ย กวางตุ้ง ผักกาดขาวผักนี่รื้อมาจากในตู้เย็นว่าเหลือผักอะไรบ้าง กะหล่ำปี ใส่ไปเลย เหลืออยู่ ทำได้อะ มีอะไรก็ใส่ใส่เพื่อผักแต่เรามีไฮไลท์ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อนี่ <laughs> น่าจะติดมาเอาออกไป มีไฮไลท์เอาเต็มหม้อเลยจ้ะ เดือดแล้วจะล้น ต้องเปลี่ยนหม้อ อันนี้ยังไม่ได้หั่นแตงโมอ่อนอีกลูกนึงนี่ไฮไลท์คือแตงโมอ่อน อ่ะเดี๋ยวให้มันยุบๆไปก่อนนะ พอเดือดแล้ว นะบ๊ายบายสิ อะไรติดคางนะ <laughs> อะไรติดคาง นะ พอผักเริ่ม ใส่ทุกอย่างในหม้อเริ่มแล้วก็จะปรุงรส ส้มมะขาม ส้มมะขามบ้านนี้ เปรี้ยวมาก ยี่ห้อนี้เปรี้ยวมากๆได้มาจากข้างบ้าน เอามาไปก่อนสักถ้วยหนึ่ง ไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมใส่ แกงส้มต้องทำไปชิมไปนะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว อะไรก็ได้ จ่อมลงไปซะนะ ละลายหน่อย จะหนีสิเว้ย ใส่ไปมันก็เลยลงไปละลายในหม้อตอนเดือด ปรุงรสก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่อย่างอื่นต่อ ปรุงแล้วก็ชิมแกงส้มต้องทำไปชิมไปนะจ๊ะ ไปดูแกงเถอะ ไปดูแกงไป ดูฉันเลยไปดูแกงไป ตอนเดือดไป ก็จะชิมดูนะ ชอบเปรี้ยวนำหรือว่าหวานนำก็แล้วแต่ แตงโมอ่อน หวานแล้ว ขาดเปรี้ยว เปรี้ยวนี่ที่เปรี้ยวแค่ปลายไม่พอ บ้านสมัยใหม่ก็มีเครื่องไฟฟ้าอยู่รอบตัวนะ ขาดเปรี้ยว เข้าเวฟเลย มะขามเปียกเมื่อกี้เติม มะขามเปียกอันนี้มันจะมีเปรี้ยวๆแล้วมันมีหวานๆนิดๆพันอะไรเนี่ย อ่ะช่วงรอมะขามเปียกเติมน้ำปลาไปก่อนได้เลย ถ้าเรารู้แล้วเราจะเอารสไหน หวานพอแล้วก็เก็บ น้ำตาล อ่ะเดี๋ยวรอเดือดนิดนึงรอเสร็จเราก็จะมาเปียกฟูฟ้าแล้วแต่เมื่อกี้ขาดเปรี้ยวไปนิดนึง เติมเข้าไปสิ ก็กลัวเหมือนกันกลัวจะเปรี้ยวเกินเหมือนกัน น้ำปลาใส่แล้วน้ำหวานพอแล้วนะคะ หวานนำหนามกับหวานกับเปรี้ยวเขาจะนำกันแบบคุกคีคุกคีคุกคี ใช่ไหมแม่
อืม
เอาเปรี้ยวนำหรือหวานนำ
อืมมันก็เปรี้ยวเลยอย่าให้เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวมากกว่าหวาน ก็เติมน้ำตาล กับน้ำปลาก็เดี๋ยวจะจบแล้ว ตอนเดี๋ยวก็พอละ ละลายจงละลายน้ำตาลจงละลาย อ่ะนี่ทิ้งเลยไม่ใช้ละ ทิ้งรานเก็บไว้เดี๋ยวก็เอาเผลอมาทำเน่าเหมือนเก่าก่อน นี่น่าจะพอดีละ พอดีแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพึ่งเดือดพร่านเดี๋ยวรอ มะม่วงไม่ใช่ว่าแตงโมไว้ แตงโมอ่อนนิ่มนิดนึง ใส่กุ้งจ้ะ กุ้งจะกุ้ง เดี๋ยวใส่กุ้งแล้วปิดฝากินได้เลย เทไปเลย เนี่ย คนเยอะ ชิมรสอีกครั้ง ครั้งสุดท้าย ใช้ได้อร่อย ตักใส่ถ้วยดูนะจ๊ะ ครั้งหน้าเจอกันวันนี้ลาไปกินก่อนนะจ๊ะเด็กๆ